สวัสดีครับผมมาเจอหมอหนุ่มแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อันนี้นี่
ครับ
ได้ยินข่าวว่าหมอหนุ่มเนี่ย
อ่า
จะขายรถ
ก็จะขายแล้วครับ
นะ เพราะว่าสงสารบ่าวต้อยที่ไม่มีรถพาลูกสาวไปหาหมอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ป่วยเป็นวันแล้วก็ยัง
ครับ
ต้องรออีกไอ้เจ้าโชคดีจะตายอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลย บอกว่าจะขายให้บ่าวต้อยนะครับผมบอกให้พี่น้องนะ
ใช่ครับ <laughs>
รถคันไหนนะพี่หมอหนุ่ม
คันนี้ครับนี่เลยฮอนด้าคลิกที่ซื้อมาไม่นาน
นี่เลยนะ มารถคันนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ต่อทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เป็นรถมือสองนะครับผม
ในมือสอง7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วนะครับผมนี่คันนี้นะครับผม
เพิ่งซื้อมานะครับ ผม
นั่นแหละหมอหนุ่มจะขายให้บ่าวต่อยนะครับพอได้พาน้องโชค
อันนี้เลย
ไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าป่วยเป็นวัน2 วัน3 วันแล้วก็ยังไม่ได้พาไปอยู่นะครับ เกรงใจกว่าจะยืมรถเขา
อืม
จักรยานบ่าวต่อยต้องได้ยืมพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่ ก็ดีกว่าจักรยานหน่อยนะ
ก็เลยแบบเอาไว้ดีกว่าจักรยานพ่อแม่พี่น้องนะ ก็เลยแบบนั้นนะครับผม แกซื้อมา 20,500 บาทนะครับโอ้
12,500
ฮะ
12,500
ตัวนี้แกจะขายให้บ่าวต้อย 12,500 นะครับผมพ่อแม่พี่น้องค่าโอนด้วยไหมครับผม
500 ใช่ ค่าโอนก็อยู่มัน200 กว่าบาทมั้ง
200 กว่าบาทไหม
เดี๋ยวเราก็ไปมุกดาหาร70 กว่าโลนี่ขี่ไปโอนเลยแป๊บเดียว
เดี๋ยว นะครับผม นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ดู
นะครับ
นี่ ร
สตาร์ทเลย
ถคันนี้เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ไปติดเลย
เนี่ยสตาร์ทแป๊บเดียวติดเลยพ่อแม่พี่น้อง
ไฟเลี้ยว
เนี่ยไฟเลี้ยวครับผม
ติด ติด
เนี่ยครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
นี่ไฟเบรก
ไฟเบรกครับผมอันนี้ไฟเบรกครับผม
นี่สองข้างเลยนะติดสองข้างเลย
โอ้ติดสองข้างเลย
มีทุกอย่างติดหมด
ติดหมดทุกอย่างนะครับมีใบอะไรเรียบร้อยนะครับหมอหนุ่ม
มีทะเบียนมีเล่มมีน้องเสร็จ
มี โอ
ราคานี้ไม่ค่อยหาไม่ได้
้ นะครับผม
ส่วนมากถ้าเราซื้อที่ปุ๊บมีแต่เอกสารหน้าเล่มบ้างบัตรประชาชนบ้างถ้าใครเคยดูในโลกโซเชียลต่างๆใช่ป่ะแต่อันนี้มันมีเล่ม
ครับผม มีเล่มมีอะไรครบ
เพิ่งต่อทะเบียนพรบเมื่อเดือนที่แล้วเองมีนา
ครับผม
ก็ไปต่ออีกทีก็เดือนมีนาปีหน้าเลยปี 65
เหลืออีก 11 เดือนแค่นะ
อีก 11 เดือนใช่ไหมครับ
11 เดือนเลยพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่ ก็ดีกว่าจักรยานเนาะ
ครับผมดีกว่าผมยืมบ่าวต้อยยืมจักรยานเข้ามาขี่
เมื่อกี้ผมไปแมคโครมาน่ะ
เนอะโอ้โห
ไปกลับ 80 โลเนี่ย
ไปไกลขนาดนี้เลย
ผมกลับมาเนี่ยที่บ่าต่อยผมเห็นนั่งคุยผมวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยที่ว่ารถไปได้ไหมล่ะ
โอ้โห
80 โลเนี่ย
นึก 80 โลนะครับไปกลับจากแมคโครเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนะขี่ทุกวันใช้ทุกวันนะครับผม
ครับ เนี่ยติดหมดเนี่ย
ยังไง ก็เห็นกันอยู่ว่าหมอหนุ่มแกใช้อยู่ทุกวันนะครับผมแกจะขายให้บ่าวต้อย
ทุกวันครับ
12,500 บาทนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่ รถตาชาญยังแพงกว่าผม
ครับผมใช่ใช่
รถอะไรซื้อมารถตั้ง 10,000-20,000
บ่าวต๋อยก็เลย จะ เอากับพี่หมอหนุ่มนี่แหละครับผม
แล้วเป็น
เอาเงินที่
Honda Click 125i ด้วยเนาะ
นะครับโอ้ 125i
ครับ ถ้าเราใช้ไปไม่กี่เดือนซ่อมเครื่องก็ยังคุ้มอยู่เพราะเราต้องใช้งานใช่ไหม
ครับผมพอได้
ครับ แต่เริ่มมา7 ปีแล้วเราก็ต้องเข้าใจเนี่ยต้องอาจจะซ่อมนิดซ่อมหน่อยก็ว่าไปเนาะ
ครับ ครับพอแต่ก็พอได้พาน้องโชคมาถ่ายคลิปบ้างไปโรงพยาบาลบ้างพ่อแม่พี่น้องนะไม่มีอะไรมากมายหรอกพอได้ขี่ไปขี่มานี่นะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม
ครับมอเตอร์ไซค์ ขายให้เบาต่อยนะครับวันนี้ครับ จะขายให้เบาต่อยนะ
เนี่ยจะขายแล้วนะครับผม
เบาต่อยลองขี่แล้วเมื่อ
โอ้โหคนรอครับ
กลางวันใช่ไหม
ครับผม
พา
รถคันนี้บ่าวต๋อยก็ทดลองขี่ดูแล้วนะครับผมรถคันนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะ
โชคไปโรงพยาบาลครับ พา โชค
ก็ผมไป
หมอหนุ่มแกใช้อยู่ใช่ใช่ครับผมแกใช้ทุกวัน
ครับ
ใช้ขี่
ผมขี่ไปสกลนครไปกลับทุกวันนะ
ต้อนไปต้อนมารถนะถ้าเราเห็นอยู่นะโอเคพ่อแม่พี่น้องนะถ้าเราไม่เห็นรถนะ
ครับ ใช่
จะเสี่ยงกว่านี้
เจอเสียวันนี้ใช่
แต่ถ้าเราเห็นเขาขี่ไปขี่มานั่นแหละโอเคพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่ แล้วไปไกลด้วยนะ
เวลาซื้อรถนะครับผม
ไปสกลนครแมคโครนู่นสกลนคร
โอนทะเบียน้
โอ ยยิบ
เรียบร้อยแล้วครับ
ร้อย
ได้ไหมครับนะครับคุณการ์ตูนโอนได้ครับผมมีทะเบียนมีอะไรเรียบร้อยนะครับผม
โอนได้ครับไปถึงมุกดาหาร 10 โลนี่เอง โอนเป็นชื่อ200-300นี่แหละ
ครับผมตกลงแล้วหมอหนุ่มจะให้บ่าวต่อยเลยตอนนี้ 12,000
ก็ ให้เลยครับเพราะว่าต่อจำเป็นต้องใช้
ครับผมบ่าวต่อย
ให้
ไม่ค่อยจำเป็นหรอก
จำเป็นต้องใช้กับลูกสาวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ครับ ขี่ไปนู่นไปนี่
ก็ อย่างนี้นะครับผมดังนั้นก็บ่าวต่อยก็จะ
อ่านรถไอครับ
เอาตังไว้ก่อนนะครับผมสัก1,000แล้วบ่าวต่อยจะไปกดตังมาให้หมอหนุ่มวันนี้เลยนะครับผมถ้างั้นไปกดตังมาให้
อาครับ
มีเวลาก็ไปโอนกันได้เลย
เลย นะ
วันนี้ก็ได้นะถ้าขนส่งเปิดได้ขี่ไปแป๊บเดียวกัน
วันนี้วันอะไรวันนี้
วันนี้วันอะไรครับ
วันอะไรวันนี้วันจันทร์วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ก็ไปได้ถ้ามันปิด 3:30 นี่กี่โมงครับนี่กี่โมงแล้ว
นะครับ 4 โมงครับ
4 โมงเย็นเหรอ
ครับ4 โมงเย็น
พูด4 โมงเย็นก็เป็นโมงเย็นเฮ้ยไม่ใช่ใช่เปล่า4 โมงเย็นเหรอโอ้แป๊บเดียว4
ย
โมงัเย็นแล้ว
งตอนนี้จะเที่ยงแค่นั้น
ฮะ
ตอนนี้เที่ยงแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
ทีนี้คิดแก่55 55อยู่
ตอนนี้5 โมง
คิดกา
10 นาฬิกา4 โมงเช้าตอนนี้
4โมงเช้าโอ้ไปทันนั่นเนี่ยไปโอนได้เลย
4 โมงเช้า นะไปโอนเลย
โอนได้เลยสมุดอยู่นี่หมดขี่ซ้อนท้ายผมไปแป๊บเดียวกลับมา
นะครับโอ้ แล้วผมต้องเอา
นะ
อะไรไปบ้างครับ
ก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแค่นั้นแหละ
ทะเบียนบ้าน นะครับโอ
ครับโอนได้เล้ย
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม
ที่มันชนะสถานที่
บ่าวหนุ่ม หมอหนุ่มจะพาบ่าวต่อยไปโอนวันนี้เลย
แบบไทยครับ
โอนวันนี้เลยครับท่าน
วันนี้ครับ
พ่อแม่พี่น้องนะ
ตอนนี้ยัง4 โมงเช้าอ่ะ5
ไปนะครับ
โมงเช้า
สักหมื่นได้ไหมบ่าวต่อยนะครับผม <laughs> ตอนนี้มัน
อะไรครับหนึ่งสองครับ
ก็หมอหนุ่มเพิ่งซื้อมาครับหมอหนุ่มตับเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดวันนั้นมากกว่านั้นเนาะ
สองครับ
โอ้หมอหนุ่มเปลี่ยนยางให้อะไรให้เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เปลี่ยนยางให้ใหม่เปลี่ยนกระจกให้ใหม่ เปลี่ยนเบาะให้อย่าง
เนี่ยเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนยางให้แล้วนะครับผม
ครับ แล้วก็เปลี่ยนสายพานให้ด้วยเปลี่ยนเม็ดให้ด้วย
โอ
คือผ้มให้เข้าศูนย์แล้วเปลี่ยนให้หมดเลยมันมากกว่านั้นที่ผมเปลี่ยนเนาะ
นี่อะไร
โอ้ครับผมหมอหนุ่มบอกลดพิเศษให้แล้วครับ FC
ใช่ ใช่ผมเปลี่ยนให้หลายอย่างเลยพอรถมาปุ๊บผมจับเปลี่ยนหมดเลย
ระหว่างนี้นะระหว่างรอแม่คำสายเก็บฟืนดูว่าใครถ่ายได้ไหมเราก็มา
โอ้ครับผม
นี่ยางใหม่เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนเลยเนาะ
ถ่ายหมอหนุ่มนะ
นะครับ
แค่ยางหน้ายางหลังก็รอเป็นพันแล้วเนาะ
โอ
แล้วก็เปลี่ยนสายพานให้ด้วยเปลี่ยนเม็ดข้างในให้แล้ว
้นะครับ ครับผม
เปลี่ยนสายพานใหม่แล้วเพราะสายพานผมไม่เอาผมเปลี่ยนเลยแล้วกระจกผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย
นะ สภาพ ดีนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวบ่าวไตจะลองเกริ่นๆดูก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
รอบหนึ่งพอดีเพิ่งมาถึงครับไม่ทันครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ทัน <laughs> เนี่ยได้เลยเนี่ยกำลังเนี่ยเพราะว่าต่อยการนะ
ได้อยู่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อ 12,500
แล้วเขาไปทำอะไรเพิ่ม
ก็ไม่ต้องทำแล้วผมเปลี่ยนยางเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนเม็ดสายพานให้หมดแล้วแล้วผมว่าผมก็
เอาพี่มนุษย์จะขายต่อ
สบายไป ก็พี่ต่อเขาไม่มีรถขี่เนาะก็เลยขายให้เขาเลย
อ้าว อ๋อ ลองแล้วนะ
ลองเลยครับลองเลยครับ
แล้วพี่หมอหนุ่มจะขี่อะไรทีนี้
ก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
อ๋อ ก็ดีนะจะได้ไม่ต้องตลอดตลอด
ก็ไม่ได้เที่ยว
หายเช้าหายเย็นหายเย็นหายบ่าย
ครับ หาย
ตามกินข้าวก็ไม่เจอ
ก็ยังดีกว่าจักรยานนะครับ
โอ้ดีๆเลยนะเนี่ย
เพราะผมทำให้หมดแล้วไง
อ๋อ
ผมเปลี่ยนให้อะไรให้เยอะเลยนะมันหมดมากกว่าที่ผมซื้อมา
คงจะเป็นคันนี้แหละครับผมเอาไปให้เจ้าโชคดีพาไปโรงพยาบาลไปอะไร
ไปนู่นไปนี่นะ
อ๋อ
มันต้องได้ยืมเขาบางที
ที่ ไปไล่ไปนา
ครับบางที เจ้าโชคดีเนี่ยป่วยวันสองวันแล้วไม่กล้ายืมรถเขาไปโรงพยาบาลเอาไงดีมันก็หนักใจนะครับผมก็เลย
ครับ ครับ
อยากได้สักคันหนึ่งก็มาขอหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็เลยสงสารบอกเออเอาไปถ้าเป่าต่อยไม่มีใช้
จริงๆผมขาดทุนเยอะนะเพราะผมปรับแต่งให้หมดเลย
แล้วปกติ
เพราะหนุ่มแกจะมีความชำนาญในการรถมอเตอร์ไซค์นะครับแกจะรู้
พี่บ่าวต่อยไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้เหรอครับ
ไม่มีครับไม่จะยืมเขานะที่เอามานะ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
จะยืมเขา
ไส้กรองผมก็เปลี่ยนให้แล้วด้วย
นะครับ
ใช่ คือยางไส้กรองและเบาะเปลี่ยนให้ใหม่หมด
แล้วหมอหนุ่มขายให้บ่
หมอหนุ่มขาย
ครับหมอหนุ่มขายให้
ขายเท่าไหร่ล่ะ
12,500 บาท แต่ผมปรับแต่งมากกว่านั้น
12,500 บาท
12
12,500 บาท
12,500 บาท
ค่าเดิมใช่ไหม
ใช่แต่วันที่ลงมายางมันก็โลน
ครับ
แล้วผมก็เลยเปลี่ยนให้เยอะไง
ข้างใน
อันใหม่
หมอหนุ่มเสียเวลาซ่อมให้เยอะแยะครับผม FC ทุกท่านนะครับ
ใช่แล้วก็เบาะด้วยกระจกด้วยเม็ดด้วยสายพานด้วยผมเปลี่ยนให้หมดเลย
ใจดีเนาะ
อ๋อ
ผมกล่าวไว้ขี่เองที่แรกต่อบอกไม่มีรถขี่ทำไมต้องไปนี่ผมก็เลยปรับแต่งให้เนาะ
ครับใจดี ครับผม ครับครับครับ
ครับแล้วหวยก็ออกไป72ด้วย
เอาไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วด้วยวันนี้ที่ผ่าน
พี
อ้าว
มานี่ไง
่
เราก็ลืมดู
คุณยุพาครับผม
ใช่ เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เพราะว่าผมซื้อของใส่ร้านหมดแล้ว
พอดีพอดี ซื้อมา12,000ก็
ไอ้ที่แรกซื้อมาเพื่อไปซื้อของ
เติมแต่งให้หมดนะครับผมเสียเวลาแต่งอีกนะครับผมก็
ผมขี่ทุกวันนะวันละ100 โลนะคิดว่าโอเคไหมวันละ100 กว่าโล
ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้หมอหนุ่มบอกรถได้แค่นี้ครับ วันนี้หยุดราชการค่ะนะ
เดี๋ยวต้องไปอีกครับ70 โลถึงอะไรของมุกดาหาร
วันนี้หยุดราชการถ้างั้น
วันพืชมงคล
โอ้วันพืชมงคลนะครับผมโอเคโอเคนะครับผมหยุดราชการ
โอนหนุ่มน้อย เดี๋ยวโอน
โอเคถ้างั้น
โจขี่แล้วเป็นไงอ่ะก็ไปได้นะ
วันนี้ก็
ได้ เพราะว่ารถมา7 ปีก็ต้องทำใจนะ แต่ทุกอย่างคือมันไม่ต้องซ่อมมันนะ
หมอหนุ่ม หมอหนุ่มวันนี้วันพืชมงคลนะครับ
เอาไปพึ่งเอาเขาหยุดเหรอ
ครับ ครับหยุด
เราไปพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไปพรุ่งนี้เนาะ
เคยมาหรือยัง
เดี๋ยว วันนี้ก็เดี๋ยวจ่ายก่อน
ก็เอาไปขี่เล่นก่อนจ่ายเงินขี่เล่นก่อนแล้วว่าเป็น
จ่ายเงินก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็
เดี๋ยวเอาเล่มไปยึดเล่มไปเลยพรุ่งนี้ว่าไปโอนกัน
ค่อยไปโอน วันพรุ่งนี้ค่อยไปโอน ถ้างั้นพรุ่งนี้ค่อยไปโอนนะครับถ้าวันนี้ราชการ
ก็คือวันนี้ให้ขี่หนึ่งวันมีปัญหาอะไรเมื่อคืนเลยทั้งเงินทั้งใบเมื่อคืนเลยโอเคไหม
<laughs> ครับผมเดี๋ยว
เพราะว่าคุณต้องขี่เองทั้งวันว่ามันเป็นอะไรไงใช่ไหม
ครับผม
ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวก็มาคืนหมอหนุ่มได้เลย
ครับครับ
แต่ว่ามันคำว่ารถ7 ปีเนาะ
ครับ
ใช่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับครับ
เพราะดีกว่าถ้าเราไปซื้อเอง 12,500 อ่ะมันต้องมาซ่อมเยอะแยะมากมาย
ด้วยโอ้ยยกล้อเลยโอ้ยสาวปานนะครับผมโอ้ยไม่กล้ายกไม่กล้าซิ่งขนาดนั้นครับผม
แล้วมันหาไม่ค่อยได้เนาะ เพราะผมลองไปแล้วผมไปสกลนครไปแมคโครไปโลตัส
ซื้อวันไหนนี่
นะ วันนี้แหละครับผม
วันนี้เลยเขาจ่ายวันนี้เลย
ซื้อวันนี้ โอ้โห
พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้มันพืชมงคล
จะฉลองไหม
ครับ <laughs> ป้าอย่าเพิ่
ฉลองไหมคะ
นี่หมอต่อยก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์หมอหนุ่มไปเรียบร้อยแล้วเด้อ
งดูนี่ก่อนครับผม
กอกซื้อรถแล้วค่ะ
หมอหนุ่มก็ต้องอยู่ร้านแต่ว่าซื้อของมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ
และซื้อมาเพื่อไปซื้อของ
โอ
แล้วผม้ก็ลองเลยวันนั้นวัน300 โล2 วันเลยครับ 600 โล 2
สวนยาง
นะ
วันผมขี่เล่นทั้งวันเลย
ครับผม
แล้วรถก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ใช่ไหม
ไปสวนยางทางไปภูเหล็กไฟ
ครับ
ใช่ ครับ สภาพคือรับได้นะราคานี้
ร้อนร้อนร้อน
ครับรับได้ครับ
คือถ้าเราไปซื้อเองมันไม่ได้สภาพนี้อ่ะ
หมอหนุ่มใจดีนะครับผมเป็นห่วงบ่าวต้อยไม่มีรถพาเจ้าลูกสาวนะครับไป
ครับครับ
โรงพยาบาลก็เลยโอเคนะครับให้หมอหนุ่มให้บ่าวต้อยเอาไปใช้นะครับผมรถคันนี้เด้อ
ครับ
FC ที่น่ารักเด้อ
ถ้าเราขี่ใช้งานทำงานมันคุ้มมีรายได้มาแล้วก็ต่อไปก็ซ่อมเครื่องนิดหน่อยใช่ไหมครับมันก็ยังคุ้มอ่ะ
ครับ
มันราคานี้ราคาไม่แรงนะ
ครับ
เนาะ
แต่ถ้าเราไปซื้อเอง มันหาแบบสภาพไม่ค่อยได้
ครับแล้ว
ขนาดเวฟร้อยราคาหมื่นกว่าหน่อยเลยนะ
ราคานี้ก็ไม่ได้หรอก เนาะเอาจริงๆราคานี้ก็ไม่ได้หรอก
ครับครับ
ไม่ได้ ขนาดเวฟร้อยนะยังหมื่น
ก็คันนี้นะพ่อพี่น้องนะคันนี้นะ
หน่อยๆเลย ถ้าขายอยู่ประมาณ 18,000 15,000 หมื่น
ระวังรถโอนไม่ได้นะ ให้หมอหนุ่ม
20,000 หน่อยๆมันขึ้นอยู่สภาพนะ
โอนก่อน เลยครับนะ
แต่อันนี้ผมเปลี่ยนให้หมดแล้วเปลี่ยนทั้งเบาะเปลี่ยนทั้ง
นะ คุณการ์ตูนนะโอเคโอเคถ้างั้นครับ
กระจกเปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนสายพานให้เปลี่ยนยางให้คิดว่าคุ้มไหมพี่โจ
โอ้
แรกๆมานี่คือทุกอย่างมันหมดสภาพคือยางก็โล้น
อืม ครับ
ยางโล้นเบาะตรงนี้มันก็ขาดผมก็ไปเปลี่ยนให้
ครับ โอ
กระจ้กนี่อันเก่ามันถลอกปอกเปลือกผมก็เปลี่ยนกระจกใหม่เลยเท่ากับว่าผมเสียตังค์
ครับ
ตัดแต่งมันใช่ไหม
โอ้เสียเวลาแบบแต่งครับผมพี่หมอหนุ่มขอบคุณมากที่เอาให้
เสียเวลา ครับ คิดว่า ที่แรกคือไม่ได้ขายใครผมไว้ขี่เองเวลาไป 200-300 โลแถวๆเนี้ยปรากฏว่าบ่าวต่อยมาไม่มีรถขี่ด้วยเนี่ยก็เอาไปเลยไม่เป็นไร
เออไม่มีรถขี่ครับผม
ครับผม
โอ้นะ
ก็ถือให้ไปครับ
วันหยุดพืชมงคลครับผมคุณสวนีครับ
อันนี้วันนี้โอนไปพรุ่งนี้โอนได้ใช่ไหมพรุ่งนี้ไปได้
ครับพรุ่งนี้ค่อยโอนได้ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอเอาไปล้างเอาไปอะไรก่อนนะงั้น
ก็ลองดูทุกวันนึงเอาไปขี่เล่นนะถ้า
ครับผม
มันไม่ดีอะไรเงี้ยเราไม่ถูกใจเราไปคืนหมอหนุ่มไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย
บุ้ย
ใช่ไหม
หมอหนุ่มเอาลองแฟร์ๆเลยครับหมอหนุ่มแฟร์ๆเลย
ไปแปรเลยนะใช่
ให้บ่าวต้อย
เพราะว่าเราต้องลองก่อนที่จะซื้อใครเราต้องลองก่อน
ครับ
เพราะเราจ่ายเงินเขาเอาสมุดไปถ้าเราคิดว่ามันไม่ถูกใจเราเอาเงินคืนเข้าไป กับเล่มก็คืนกันไปใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็เรียกแฟร์ดีกว่านะ
ครับผม
ใช่มันต้องลองก่อน
ถ้างั้น FC วันนี้บ่าวต้อยจะเอารถ
ครับ
คันนี้ไปล้างก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปโอนนะครับผม
ครับ เพราะเราไม่ได้ขี่อะไรมากมายไปไหนไกลๆแต่หมอหนุ่มก็ขี่ทุกวันเป็นร้อยๆโล
ครับ โอ้ยบ่าวต้อยเห็นตลอดนะครับหมอหนุ่มขี่ไปขี่มาอยู่นี่บ่าวต้อยยัง
แล้วผมไม่ค่อยอยู่ ใช่
มองอยู่เอ๊ะรถคันนี้แต่บ่าวต้อยไม่มีวาสนาหรอกแต่ก็
ถ้า มันพังมันก็คงพังไปนานแล้วนะถ้าผมขี่มาตั้งเกือบ
ครับ
ไม่กี่อาทิตย์นี่ก็ขี่ไปรอบเกือบ
ได้มีรถใช้
500 กว่าโล
ไปมาสะดวกค่ะใช่ใช่นะครับผมเวลาไปเราต้องบ่าวต้อยต้องรอยืมเขานะครับ
ครับ นี่ครับ
แล้วเขาจะบ่นจะว่าอะไรให้บ่าวต้อยก็เลยอึดอัดนะครับผมก็เลยมาขอหมอหนุ่มหมอหนุ่มเป็นไงบ้างผม
ครับ แต่รถมันก็ยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะพี่โจนะ
อยาก มีรถใช้นะหมอหนุ่มเขาก็เลย
มันก็คือสภาพมันยังสวยอยู่นะ
ว่าจะเราผม
เอาถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจะแบ่งให้หมอหนุ่มก็
แต่ซื้อได้แล้วหรือยัง ยังเล็กไปได้ แต่มันจะแข็งนิดนึง
เลยจะเอาให้นะครับคุณต้องรอสวัสดีค่ะครับผมไปโอนพรุ่ง
ได้มันต้องเปลี่ยนลูกยางแต่ว่าตามราคานะ
แต่ลูกยางหมดสภาพแต่ลูกยางมันก็ดีแล้ว
นี้ครับผมใช่ใช่คุณสาวนีไปโอนพรุ่งนี้นะครับ
ลูกยางแต่มันก็ขี่ยังไวอยู่ 80 กว่า 90 กว่าขี่ได้อยู่นะ
คุณบรรล้อมสวัสดีครับพี่หยกมานะครับพี่หยกมา
แต่เราต้อง
ความเร็ว
วันนี้
เปลี่ยนลูกยางใหม่เปลี่ยนลูกยางมันจะไม่แข็งแล้ว
หยุดหรือเปล่าครับหยุดครับวันนี้หยุดนะครับ
ลูกยางตรงเนี้ยเนี่ยคานเนี่ย
คุณ
ต้องไปเปลี่ยนลูกยางมาด้วย
ใช่แต่ว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนยางไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ขี่แบบเป็นร้อยๆอ่ะ
ลูกยาง
เพราะว่า
เปลี่ยนลูกยางกันไว้ดี
อะไร
ลูกยางมันไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราบิดหมดทุกอย่างอ่ะ
มันจะแข็ง
7 ปีอ่ะ
โอ้มันจะแกว่งนะ
อย่าง
7
โอ
นิดนึง
้
คือรถ7 ปีอ่ะรถทุกคันต้องเปลี่ยนลูกยาง
นี่
เนอะ
แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมขับผมบิดหมดเลยก็ไม่เป็นไร
ครับผมโอ้
ครับ
โอเคโอเคครับ
เพราะบ่อต่อยไม่ได้ขับเป็นร้อยนี่ ใช่ไหม
พอได้ขี่ไปขี่มา
ก็ผมบิด90 กว่าก็ไม่เป็นไร
เนอะ
แต่ถ้าบิดหมดเลยคือคามเลยอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของลูกยางไอ้ตรงด้านล่าง เรื่องธรรมดาแต่ถ้าเปลี่ยนก็ไม่กี่ตังค์
นะครับ เท่าไหร่ประมาณ
ก็
ห้า
ไม่กี่ร้อยเลยมั้ง
โอ้หลักร้อยเนี่ย
แต่มันไม่เป็นไรขี่อ่ะ
ครับผมครับผม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
มาตั้งใส่กันสิ โอ้
เดี๋ยว
มันหนักรถมันหนักโจรถมันหนัก
หนักมากหนักมากบ่าวโจ้หนักมาก
หนักนะ
ครับ
ใช่
หรือเดียว
ผม
เข้าโค้งเข้าอะไรเข้าโค้งผม60 70ไปตรงเนี้ย
นะโอ้
ผมลองมาแล้ว
อันนั้นบ่าวต้อยจะเอารถคันนี้ไปล้างก่อนเด้อพ่อแม่น้องเด้อวันนี้เอาไปล้าง
ครับ ถ้าเราไม่ได้ขี่เป็นร้อยอ่ะมันไม่เป็นไร
ลองบิดเลนนิดนึงเดี๋ยวมันจะรู้เองเลย
ครับ
ก็พี่โจเลยขี่
มันจะเก่งนิดนึง
หมดปอกกันนะ
น้องพี่โจ้ทำไมขับเร็วจังพี่โจ้นะฮะ
เป็นร้อยเป็นร้อยอ่ะ
ลองดู
ทำไมเป็นแบบนี้
จะใช้มันยังใช้ได้ยังลองดูเลย
บ่าวโจ้นี่ให้ลองรถนี่โอเคนะ
เพราะว่า รถทุกคันลูกยางมันเสียเป็นธรรมชาติ
แต่เราต้องรู้สภาพลูกยางมัน
แต่ถ้าขี่50
อ๋อ
70 8ไม่เป็นไร
นะ
ก็ผมเข้าโค้ง70มานั่นแหละโค้งเนี่ย70ไม่เป็นไรเลย
ปอ โอ้ย40ก็พอแล้วโค้งนะ30นั่นก็จะแย่อยู่แล้ว
ไม่ลองดูนะ
ดูบอลลุงดูเดี๋ยวให้ลุงไปสิ
ครับผมเนี่ยประมาณนี้พ่อพี่น้องนะคันนี้นะ
แต่เราต้องลองดู
วันดีนะครับผม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติรถ7 ปีโชคเชอะมันก็ไม่ได้แข็งเหมือนเดิมใช่ไหม
ทะเบียนแล้ว
ถ้ามีตังค์กูก็ทำไปทีนิดหน่อยก็ได้
ครับผมโอเค
ลองบิด
คุณจันทิวาสวัสดีค่ะโอน
เหยียบนิดนึงมันก็เรารู้เลย
ใช่
เปลี่ยนชื่อก่อนครับค่อยจ่ายเงินโอเค
ว่าเราขี่ได้เหยียบนิดนึง
แต่มันขี่แรงไปมันก็มันแรงมันเป็นร้อย
นะครับผมหมอหนุ่มก็จะทำอย่างนั้นนะครับผม เปลี่ยนชื่อแล้วค่อยจ่ายทีเดียว
เออก็เป็นน้ำยาใหม่หมดเลย
ใช่
หมอหนุ่มขออนุญาต
ครับ
เปลี่ยนชื่อพรุ่งนี้แล้วค่อยจ่ายหมดเลย
พรุ่งนี้โอเค ได้
ครับผมนะ
ครับไปพรุ่งนี้ก็ไปจ่ายที่นู่นเอา
FC ครับ FC จะ
ครับ
ขอช่วยๆบ้างเป็นบางจังหวะ
เอาโอเค
<laughs> เพราะว่าเงินผมไม่พอ
โอเคโอเคครับพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
ก็ไปโอนที่นู่นก็จ่ายที่นู่นก็จบกันนั้นนะ
ครับผม
ทั้งเล่มทั้งเงินก็โอน
พรุ่งนี้นะครับผมคุณการ์ตูนจะได้
ครับผมครับ
จ่ายทีเดียวโอนเป็นชื่อบ่าวต่อยแล้วก็จ่ายทีเดียววันนี้บ่าวต่อยขอเอารถไปล้างก่อน
คันเนี้ยผมฝ่ายจะได้มาคุณรู้ไหมว่าผมหาทั่วประเทศเลย
ประมาณนั้น
เออ
ครับ
ในเฟซอ่ะ
พากันหาว่า
โอ้
เพราะว่าในเฟซเนี่ย
หาอึด
ผมไม่ได้ว่าคนที่ขายเนาะ
ครับผม
บางคนก็ขาย12,500บางคนก็ขาย18,000แต่บางทีเป็นคำว่าเอกสารหน้าเล่ม
ครับ โอ
มัน้โอนไม่ได้
มันไม่สมบูรณ์เท่าคันนี้
ใช่ ใช่
ครับผมในหมอหนุ่มแกจะมีความชำนาญในการเล่นรถนะพ่อแม่พี่น้องนะ
เพราะว่าผมเล่นรถมาเยอะ บางคนบอกว่ามี เล่ม
แต่มันยังดีนะ
ครับผม
แต่ไม่ใช่ชื่อเขา
ครับ
อ๋อเลยเรียนรู้จากที่มันอยู่
อันนี้ของนิว
อันนี้ของหมอหนุ่ม ครับผมเอาไว้
ใช่อืม
เพราะว่าบางทีคนมีเล่มแต่ว่าเป็นเอกสารหน้าเล่ม
ครับผม
คือไม่ใช่ชื่อเขาโอนไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าไอ้คนเจ้าของปุ๊บเนี่ยมันไม่อยู่
ครับ
ไม่สามารถโอนได้
โอ
มัน้มีหลายที่หลายอย่าง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำแบบพี่โจเปิดเดี๋ยวมันปิดยากไง
น้ำคอแลนหรือเปล่าตัวนี้น้ำ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อน้ำคอแลน
เราต้องเติมบ่อยๆ
น้ำหล่อเย็นครับตัวนี้น้ำหล่อเย็น
น้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นทั้งหมด
ครับผม
ตั้งน้ำเราเย็นมันก็ไม่แพง
ก็ ขอบคุณนะครับพี่หมอหนุ่มแกดูให้อะไรเรียบร้อยแล้วก็เช็คมา
โอ้พากันหากันที่มันหนุ่มเขาเจอหาเลือกคันไหนก็ไม่เจอ
ยังใช้ความรู้ความสามารถของแก
พากันหาคันนี้ก็ไม่เห็นเนาะ
ใช่
มาให้แล้วนะครับผมให้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมันปิดยากต้องให้ช่างมาปิด
ยายพรเลยนะครับผมคุณทองหล่อ
เข้าใจ
ว่าเยอะ
นะครับ
มันเป็นรถแดงไง
พี่โจก็ขับดูแล้วนะครับผมคันนี้สภาพสวยนะครับผมคุณปานีครับผมสภาพสวยหมอหนุ่มแกดูรถเป็นนะครับพี่ตาสวัสดีครับ
ก็ดูในเฟซแล้วมันเป็นแล้วคัน
วันนี้
มัน
ราชการหยุดค่าน้องโอ๊ตคนหล่อสวัสดีค่ะเอาน้องโอ๊ตมาเหรอครับผม
คำว่า ซื้อไปเป็นก็จะโดนหลอกไงใช่ไหมแต่นี่เราไปให้เขาโอนที่ขนส่ง
สวัสดีครับคุณหยกนะครับผมคุณโกโก้มิวนะครับสมราคาครับผมสมราคานะแกทุ่มสุดตัวเลยนั่น
ใช่
หาคันใหม่
เวลา
แรกเอาไปขี่เอง
ครับผมนั่น
ไปมาบอกต่อว่ามันไม่มีรถขี่แล้วผมก็พยายามหาทุกที่มันก็หาไม่ได้
เราเดี๋ยวจะหาเว็บร้อยสภาพพอเสียงแล้วให้ขึ้นมาหนึ่งที
ครับผม เอาไทยวันนี้หยุดเด้อพรุ่งนี้
คือมันหาไม่ได้อะ
จะเอาแบบท่อเสียงดังจะหาที่มอหนุ่มแล้วมันไปท่อเสียงดัง
โอนนะครับผมครับคุณสวนีนะครับคุณภูวนาถ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เอาความเก่งยูทูบเก่งเลยเอาไหม
ขอดูทะเบียนหน่อยบ่าวต่อยเอ้า
ครับนี่ไงมาหวยออกไปเมื่องวดที่แล้วมา
ไหน หวยออกไปงวดที่แล้วนี่ครับผมทะเบียนนี่หวยออกไปงวดที่แล้ว
ออก72แล้วมันออก3ตัวท้าย 272 ใช่ไหม
เนี่ ย พ่อแม่พี่น้องเนี่ย หวยออกไปงวดที่แล้วเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ก็อาจจะออก17 มันเกิดลุงพล 17 นะ
บ่าวต่อยอ้วนเป็นชื่อเรียบร้อยค่อยโอน
17 นี่ลุงพลเดี๋ยวมันจะวนมาอยู่เนี่ย
เอามา
ตัวบนตัวล่างสี่ตัวบน
ลองใช้ก่อนครับนะครับผมคุณการ์ตูนโอเคนะครับพี่หมอหนุ่มให้เอาไป
ครับ
ขับไปล้างก่อนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้โอนเป็นเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยค่อยจ่ายครบทีเดียวเลยครับผม
ครับ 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 ใช่ ครับ
คุณโกมิวสวัสดีค่ะครับผม
มันจะแยก
ราคามิตรภาพใช่นะครับคุณโกโกมิวราคามิตรภาพนะแกทุ่มสุดตัวนะกว่าจะสกรีนรถคันนี้มาได้เนี่ยโอ้แกทุ่มสุดตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ
ครับ ก็ที่แรกซื้อมาเราก็รู้ต้องทำใจอยู่แล้วว่า
ครับ
เราทั่วประเทศว่าใครมีรถราคาประมาณนี้
ครับ
ปรากฏว่ามันมีรถราคานี้แต่ว่าเอกสารหน้าเล่มโอนไม่ได้
ครับ
2สภาพไม่ได้3มีเล่มโน้ตบุ๊กไอ้เขาเรียกเล่มเขียว
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้เป็นชื่อเขา
ครับ
และไอ้คนนั้นไปไหนเขาบอกตายแล้วมันก็โอนไม่ได้
ใช่
มันมีอีกหลายอย่างที่เราต้องรู้
มันไม่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
ไม่สมบูรณ์แน่นอนครับมีทางเดียวคือรถคันเนี้ยผมบอกว่าถ้าผมจะเอาต้องไปที่ขนส่งโอนให้ผมเห็น
ครับผม ครับ
เนี่ยขั้นตอนสุดท้าย
โอ
คุณจะซื้อรถใครแล้วแต่ไปเจอที่ขนส่ง
้ ครับ
ถ้ามันโอนไม่ได้เราจะจ่ายเงิน
โอ
ถ้าเราจ่ายเงินก่อนเข้าไปแล้วเราก็หมดสิทธิ์เลย
้ ครับพี่หมอหนุ่มนะครับ
ใช่ไหมครับเป็นรถใครก็ไม่รู้
หมอหนุ่มใจดีนะพ่อแม่พี่น้องนะใจดีใจดี
ครับ ครับมันจะเป็นเรื่องราวเยอะผมเคยซื้อรถ
ดูทะเบียนครับผม
รถคันนี้ผู้หญิงเขาขี่ไงขี่แบบในไร่ในนาอย่างเงี้ย
ก็หาแล้วส่งมาให้ที่มอนหนึ่งแล้วโอ้โห
แต่ว่าเราขี่มันก็คุ้มเพราะเราไม่ได้ไปไหนมากมายครับ
ครับผม
จะซื้อใหม่สตางค์มันก็ไม่พอฮะก็อย่างผมซื้อมาปุ๊บผมว่าปรับแต่งนิดหน่อย เรื่องธรรมชาติ ถ้าขี่แล้วมันคุ้มเรามันก็โอเคในระดับประมาณนี้นะเพราะเราต้องใช้งานใช่ไหมครับ นี่ผมก็ถือว่าผมเอาไปซื้อใช้งานซ
โอ้ยซื้อของนะครับซื้อจ่ายตลาดนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ื้อของที่สกล ไปกลับ 80 โลรวมไป100 โล
ครับ
ทุกวันไป100 โลนะ
ครับผม
เอา
วันนั้น
จะกะเอาท่อสีดำนะพี่มอนหนุ่ม
นะ
วันแรกเลยลองเลย300
นะ
โล
นะ
อัดเลยไปนู่นไปนี่ไปขี่ไปมั่วซั่วเลย มันก็ไม่พัง
อืม <laughs>
ผมคิดว่ามันจะพังเพราะว่าตอนนั้นผมเตรียมเงินไว้5,000 6,000แล้วผมกะว่าเครื่องเป็นไรผมก็เข้าร้านเลย
ครับผม อ๋อ
เพราะเรารู้ว่าหนึ่งสภาพต้นนอกมันโอเคไฟเฟอร์ทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
ก็เลยขี่เลย2 วัน600 โล มันก็ยังไม่เป็นไรอีกก็คิดว่าเราก็เลยเปลี่ยนเบาะ เครื่องเลยนะแล้วก็ทำทุกอย่างทำหมดยังไม่เป็นไรขี่ไปก่อน
ครับ นะ
<laughs> ผมเป็นคนแบบว่าเอารถมาแล้วผมต้องการ cover ใหม่
อืม
ช่างก็บอกขี่ไปก่อนขี่คุ้มก่อน
ครับครับ
ขนาดกระจกไม่เป็นอะไรมันมีรอยขีดผมเปลี่ยนกระจกใหม่เลยไปที่สุดเป็นใหม่เลย
โอ้โห
มันก็ใหม่เลยแล้วปอนี่จริงๆอ่ะก็บอกไม่น่าจะเปลี่ยนหนังนะแต่ว่ามันคำว่านั่งปุ๊บแบบ มันก็ขีดนิดเดียวใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนหนังใหม่เลย
ครับ โอ้โห
<laughs> เอาคือเจ้าใหม่
อะไรชอบอะไรใหม่ๆหมดเลย
ใช่ แล้วยางมันก็ล้นหน่อยสองข้างผมก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยหมดไปเกือบพันอ่ะยางนอกยางในด้วยพันกว่าบาท
อืม พันกว่าบาทนะครับ
พันกว่าบาท
กุเลียกุเดียกุเลีย
แล้วก็สายพานก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย
นะครับ
สายพานก็ล่อไป400-500ใช่ไหมแล้วก็เม็ดอีกก็ล่อเป็นเท่าไหร่อีก 700-800นู่นเนาะ
ครับผม อื มครับครับ
ก็ถือว่าหลายตังค์นะ
โอ้
ทำทั้งคันที่ซัฟเฟอร์ใหม่อะ
ทำทั้งคันเลยเสียเวลาอีกต่างหากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟนู่นนี่นั่นด้วยไงหลอดไฟข้างหน้าข้างหลังหมดเลย
บ่าวโจ้เขา เป็นคนแว้น
นะ
ใช่ใช่บ่าวโจ้เป็นคนแว้นนะครับผม
ส่วนไอ้ลูกยางมันขี่ได้เราไม่ได้บิดเป็นร้อยเราก็เปลี่ยนลูกยางทีหลังได้ ให้เรียกลูกยางกันสะบัด
โอ้ลูกยางกันสะบัดนะ
นะ
ประมาณเท่าไหร่นะครับผมถ้าลูก
ก็ไม่กี่ร้อยแต่ว่ามันต้องทิ้งรถให้ที่ศูนย์เพราะเปลี่ยนยางตรงนี้ไงเนี่ยลูกยางตรงนี้มันไม่ได้เป็นไรขี่ได้เป็นร้อย80
โอ้
90
โอ
เขาเรียกลูก้ยางคานตัวนี้มันจะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า ถ้าเราอยากขี่เป็นร้อยอ่ะแช่ไว้แล้วเข้าโค้งอ่ะ
ครับ โอ้
ใครจะขี่ขนาดผมเข้า 80ยังไม่เป็นไรเลย
ใครจะขี่ เออเออเออ
ผมลองหมดแล้ว
ครับผม
ช่างก็บอกไม่จำเป็นไปเปลี่ยนทำไม มันไม่ใช่อย่างนี้นี่ขี่อันนี้เข้าโค้งอยู่มันธรรมดา
อืม อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่คุณจะให้100%มัน
โอ้ย
คุณก็ต้องเข้าศูนย์ใช่ไหมเพราะรถมัน7 ปีแล้ว
จะไปขี่อะไรกันนักกันหนาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปธุระเฉยๆพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ เพราะผมเล่นรถมาผมรู้ว่าอะไรคือได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ผมเข้าโค้งขนาด70 80ถ้ามันหลุดโค้งก็คงหลุดไปนานแล้วลูกยาง
ครับผม
ไอ้ลูกยางตัวนี้
อ๋อ
มาต่อยก็รู้ใช่ไหมอนาคตมีเงินอะไรก็เปลี่ยนตัวนี้แต่ว่ามันต้องเสียเวลาทิ้งรถไว้วันสองวันที่ศูนย์
ครับ ครับผม ที่สุด
เพราะว่าเขาต้องยกไงยกออกแยกออกไงแล้วถม้ลูกยางใหม่ๆใช่
โอ นะ เราต้องใช้เวลา
มันก็คล้ายๆเหมือนลูกยางไอตัว ที่เราบิดไปบิดมาอย่างเงี้ยคอกแคกคอกแคกใช่ไหมมันจะมีลูกยางอ้ยู่ถ้าเราเปลี่ยนมันก็นั่นปึ๊ก
อืม โอ ครับผม ครับผม
แต่คุณจะขี่เป็นร้อยทุกวันเหรอเข้าโค้งอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ขี่ไป พอนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วพอไหมพี่น้อง
ถ้าผมเข้าโค้ง50 60 70 80มันก็ยังไม่หลุดมันเคยว่ามันยังช่างก็บอกมันไม่เป็นไรคุณไม่ได้ขับเข้าโค้งเป็นร้อยนี่
ครับ นั่นแหละครับผมพ่อแม่พี่น้องหมอหนุ่มบอกว่า
ใช่ไหมครับ
โอนเป็นชื่อบ่าวต่อยแล้วค่อยจ่ายกันครบทีเดียวเลยพรุ่งนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้บ่าวต่อยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายสองอย่างก่อน
มาเครื่องท้ายแค่นั้น ตอนนั้นผมเปลี่ยนให้หมดแล้วหม้อกรองไส้กรองผมเปลี่ยนแล้ว
ครับผม อ่า
น้ำผมก็เติมให้แล้วน้ำในหม้อพักเนาะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนแล้วไอ้นี่ผมเปลี่ยนแล้วกระจกให้
อ่า ครับผม
แล้วก็อะไรสายพานเปลี่ยนแล้วเม็ดข้างในก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วผม
<laughs> นะครับ
<laughs> ทีแรกผมชอบเป็นคนแต่งรถชอบซ่อมรถซื้อรถเก่ามาทำใหม่ปรากฏว่าช่างก็บอกมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะทำเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับผม Honda ครับพี่กระปุกครับ Honda
เป็นหัวฉีดเขาหัวฉีด 125หัวฉีด
คุณ โจรานุช
ปี57
หัวฉีด125นะครับ
125
ปี57รถ 7 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ
ปี FI
FI ครับผม FI
รถตาชาญยังแพงกว่าคันนี้
นะ
ไอ้รถไฟฟ้านะที่ขับอยู่
ครับผมโอเคขออนุญาตไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผมขอบคุณครับ
เอาเลยครับตามสบายครับตามสบายครับ
เดี๋ยว
ไอ้น้ำมัน เบาะก็กดเป็นใช่ไหมเปิดเบาะเป็น
โอ้ต้องกดตัวนี้นะครับผม กักสองแล้วก็กดตัวนี้
ลองกดดูไปไหม เข้าออกยังกดแรงๆ
โอ
ต้องตึ้ง
้ โอ้ต้องกดแรงทั้งนั้น
กดแรงเพราะว่ารถเป็น7 ปีต้องเข้าใจใช่ไหมครับ
โอ้นึกว่ากด ค่อยๆเหมือนทุกวันนี้
อันนี้ก็ต้องแรงๆหน่อยลงมากด เนี่ย
โอ
เพราะว่าเขาไม่เคยหยอดน้ำมันอะไรแล้วเป็นคำว่าผู้หญิงขี่นะ
้ ไปหยอดน้ำมันหน่อยก็ดีถ้างั้นผม
ก็ให้ช่างเขาหยอดอะไรว่างานประมาณนั้นนะ
ไปวันนี้ ให้ตรงไหนให้อึ้งหรือทำให้เปลี่ยนให้
ก็ต้องให้ช่างเขาดูนะว่าไป หยอดน้ำมันให้มันลื่นหน่อยถ้าไม่ลื่นมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเพราะรถ7 ปีมันก็เป็นทุกคันแบบนี้
ครับผม
ทั้งตากฝนทั้งฝนอะไรมันก็คำว่าไม่มีน้ำก็เหมือนคล้ายๆเหมือนกล้องเราอะถ้าเราไม่เคยใส่จาระบีเลยมันก็ฝืดเนี้ย
ครับ
ครับแต่ราคาเนี้ยผมว่า มันโอเค
นะ
ที่ผมขี่ไปนู่นไปนี่นะ
ครับผม
เนี่ย
โอ้
ก็ยังสตาร์ทได้อะไรได้ปกตินะ
เอา ครับผมเอาแล้วพ่อพี่น้องไปก่อน
ครับครับ
ไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องไปก่อน
ว่าไปแจ้งบอกไงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ ไปก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ที่จอดอยู่เป็นรถของคนอื่นทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไป ดื่มน้ำก่อนนะครับบ่าวต๋อยขออนุญาตดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง